สัตวแพทย์อาสา จส100
วันนี้นะคะพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ป้อมเพชรนพคุณวิจัยค่ะซึ่งเป็นประธานชมรมสัตวแพทย์โภชนาการแห่งประเทศไทยและเป็นผู้จัดการศูนย์วิจัยอาหารสุนัขและสัตว์ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะของบริษัทมาร์ส เพ็ทแคร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณบุญยนุชครับ
ค่ะแมวหรือว่าสุนัขเขาก็เป็นนิ่วได้ด้วยเหมือนกัน
ครับผมใช่เลยครับเป็นได้แล้วก็เป็นเยอะด้วยครับผม
อ๋อ อ๋อเป็นเยอะด้วยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับผม
อ๋อทำไมมันถึงได้เป็นอย่างงั้นหรือว่าแมวกับสุนัขมันเป็นสายพันธุ์ด้วยไหมคะ ในเรื่องของการที่จะเกิดนิ่วหรือเป็นได้ทุกสายพันธุ์
เป็นได้ทุกสายพันธุ์เลยครับแล้วก็แต่ละสายพันธุ์ที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยง
ค่ะ
ที่มากขึ้น อีกนิดหนึ่งด้วยครับอย่างเช่นแบบถ้าเป็นพวกพันธุ์ชิสุปอมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะเจอค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วก็น้องแมวเนี่ยเจอเยอะมากเลยในปัจจุบันด้วยครับ
ค่ะ อื ม ค่ะเจอมากในปัจจุบันเพราะปัจจุบันมีการตรวจมากขึ้นอย่างงั้นหรือเปล่าคะเข้าถึงคุณหมอมากขึ้น หรืออาหาร
ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งใช่ครับแต่ว่าเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ อา ค่ะ
เรื่องของการเลี้ยงดูครับที่ดีขึ้น
ค่ะอืม
ต้องย้ำว่าที่ดีขึ้นนะครับเลยทำให้เจอโรคนี้เยอะขึ้น
อาๆอ้าวค่ะ
<laughs> เพราะว่าโรคนี้มันมาพร้อมกับความอยู่ดีกินดีครับ
อืม
แต่เป็นอาจจะเป็นการอยู่ดีกินดีที่ไม่ถูกต้องแล้วกันเนาะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ปัจจุบันอาหารเขาก็ทำอร่อยขึ้นนะครับแล้วก็มีสารอาหารครบถ้วนมากขึ้นทีนี้สารอาหารที่มันครบถ้วนเนี่ยแต่ว่าได้กินมากจนเกินไปครับมันเลยทำให้เกิดโอกาสที่ทำให้อ้วนแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
แร่ธาตุเนี่ยจะไปตกผลึกในกระเพาะปัสสาวะทำให้เป็นนิ่วได้ง่ายมากขึ้นเลยครับ
ค่ะ อืมแปลว่าเขาไม่ค่อยจะกินน้ำหรือเปล่าคะไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
เป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับอีกส่วนหนึ่งเลยเนื่องจากว่าในปัจจุบันนะครับเราจะให้เป็นอาหารเม็ด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาหารเม็ดเนี่ยจะมีความชื้นสัก
อืม
5-10% เองนะครับดังนั้น
อ๋อซึ่งน้อยมาก
<laughs> น้อยมากครับโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
เราจะสังเกตว่าถ้าน้องหมาน้องแมวทานตัวอาหารเม็ดเนี่ยแล้วเขาจะกินน้ำเราจะรู้สึกว่าเขากินน้ำเก่ง
ค่ะ
เราเลยจะคิดว่าเอ้ยอาหารเค็มหรือเปล่าเนื่องจากจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเหมือนเรากิน
อืม ค่ะ
ขนมโกะครับถ้าใครเกิดทันเนาะเรากินขนมโกะเสร็จแล้วมันจะฝืดคอเนาะเราก็จะต้องไปกินน้ำ
ขาวๆใช่ไหมขนมโก๋ขนมขาวๆที่เป็นผงใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่มันแห้งครับมันแห้ง
อา ค่ะ
อาหารเม็ดเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันคือมันแห้งน้องหมาน้องแมวก็จะไปกินน้ำ
อืมค่ะอืม อา
คุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าใจผิดว่าเอ้ยอาหารเค็มแน่เลยก็เลยไปกินน้ำ
ค่ะ อืม อา
จริงๆเราไม่ใช่ก็คืออาหารมันแห้งเนาะ
อ๋อแห้งไป
<coughs> แต่ทีเนี้ยครับ ด้วยความที่น้องหมาน้องแมวเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเขาไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้กินน้ำเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดเรากินอาหารเยอะเกินไปวางแบบบุฟเฟ่เลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ได้รับอาหารในทั้งเรื่องของสารอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยที่มากจนเกินไป
อืม อืมค่ะ
นะครับ
เขามันจะมี
ทีนี้พอมากจนเกินไปก็จะอ้วนเนาะ
อา ค่ะ อา
ง่ายๆเลย
ค่ะ
เหมือนผมเคยพูดเรื่องของโรคอ้วนไปแล้วเมื่อนานมาแล้วผมขอทวนนิดนึงก็คือ
อาๆค่ะ
พอกินเยอะกิจกรรมน้อยนอนรอคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะครับก็จะอ้วน
ค่ะ อืม อื
สิ่งที่อ้วนสิ่งที่ผลที่ตามมาของความอ้วนคือก็จะนอนเยอะขึ้นขี้เกีย
ม ค่ะ อา
จลุกไปกินน้ำขี้เกียจลุกขึ้น้ไปฉี่
โอ
ก็ทำให้เกิดนิ่วได้ง่ายขึ้นมากครับ
อ้าว อันนี้คือสาเหตุเลยใช่ไหมคะพฤติกรรมโดยส่วนตัว
ใช่ครับพฤติกรรมการกินหลายๆอย่างมาประกอบกันครับผม
อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้น1อาหารที่กินเข้าไป แล้วก็พฤติกรรมโดยส่วนตัวของแมวหรือว่าสุนัขตัวนั้นด้วย
ใช่ครับผม
ทำให้มีโอกาสเป็นนิ่ว
ทีนี้ ใช่ครับทีนี้ก็จะมีอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องโฟกัสที่แมวและสุนัขพันธุ์เล็กเนาะแล้วสุนัขพันธุ์กลางพันธุ์ใหญ่ล่ะ
อืม ค่ะ แล้วเขาไม่เป็นเหรอคะ
จริงๆแล้ว <laughs> น้องพันธุ์กลางพันธุ์ใหญ่เป็นได้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าความเสี่ยงก็จะลดลงใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องคอกี้บีเกิล
ค่ะ
French Bulldog เนี่ยเราจะเจอโรคอื่นครับไม่ใช่ว่าไม่เจอโรคอะไรเลยนะก็จะเจอโรคอื่นครับหรือน้องโกลเด้นลาบราดอร์อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อาๆ
เราจะเจอโรคอื่นมากกว่านิ่วครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
อันนี้มันเชื่อมโยงกันกับขนาดตัวครับแล้วก็
ค่ะ
ขนาดของท่อปัสสาวะด้วยครับ เนื่องจากว่าผลึกนิ่วเนี่ยไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยขนาดผลึกมันเท่ากัน
อ๋อ ค่ะ อื
เวลามันก่อตัวขึ้นมาเนี่ยมันเกิดก้อนที่ขนาดเท่ากันแต่ว่าพอท่อเล็กเนี่ยมันไหลไปไหนไม่ได้ครับ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไหลไปไหนไม่ได้แต่ถ้าเป็นน้องพันธุ์ใหญ่เนี่ยโอ้ไหลสบายเลยทางสะดวกเหมือนขึ้นทางด่วนวิ่งปึ๊ดออกไปเลยทางปัสสาวะเนาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ดังนั้นก็เลยทำให้โอกาสในที่น้องหมาพันธุ์เล็กหรือแมวเนี่ยจะเจอนิ่วได้มากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าไม่เจอในพันธุ์กลางพันธุ์ใหญ่นะครับก็เจอได้เหมือนกันครับ
อืม อืมค่ะ โอ้แต่ถ้าฟังในพฤติกรรมก็มีส่วนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยพันธุ์เล็กเราชอบเลี้ยงในบ้านด้วยครับบางทีก็
อืม ค่ะ
เขาก็จะชินกับการที่จะรอคุณพ่อคุณแม่กลับมาบ้านตอนเย็นแล้วออกไป
อ๋อ
ขับถ่ายข้างนอกกันเนาะ
อื ม
ดังนั้นการอั้นนะครับก็ทำให้เพิ่มโอกาสที่ทำให้ผลึกเนี่ยมันตกตะกอนเหมือนเราตื่นมาตอนเช้าๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัสสาวะเราก็จะสีเข้มกว่า
อืม
นะครับสีเข้มกว่าช่วงกลางวันเพราะว่า
ค่ะ
เรามีผ่านเวลาในช่วงที่เรานอนเนาะแล้วเราก็แบบ
อา
บางวันเนี่ยเราทานน้ำเยอะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก่อนนอนหรือช่วงเย็นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่าตื่นมาด้วยความปวดปัสสาวะแต่เราก็ยังไม่อยากลุก
อืม
อารมณ์ประมาณนี้เลยครับน้องหมาน้องแมวก็จะไม่อยากลุกเหมือนกันถ้าเขาขี้เกียจเนาะ
ซึ่งมันไม่ควรใช่ไหมคะคุณหมอ
<laughs> ซึ่งมันไม่ควรครับดังนั้นเราเองก็ต้องสังเกตพฤติกรรมด้วยแล้วก็
ค่ะอืม
อาจจะถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะฝึกขับถ่ายโดยเฉพาะถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กครับ
ค่ะ
ฝึกหามุมขับถ่ายให้เขาได้เข้าห้องน้ำในบ้าน
ค่ะ
มีแผ่นรองซับถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยผมจบใหม่ๆก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ครับ
อา อา
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกแผ่นรองซับที่เพิ่มอำนวยความสะดวกด้วยเหมือนกัน
โอ้โฮ อืมๆมาพร้อมด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น
ครับ ใช่ครับก็ต้องแลกกันนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีถ้าเรื่องของความยั่งยืนเนาะก็จะมีถาดฝึกปัสสาวะอย่างเงี้ยเป็นพลาสติกที่แบบ
อาค่ะ อืม <coughs> ค่ะ อา
ใช้ล้างแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ก็เป็นทางเลือกที่ดีได้เหมือนกันครับ
ค่ะ อืมค่ะอาก็จะได้ทราบว่านอกเหนือจากเรื่องของอาหารเรื่องของพฤติกรรมใช่ไหมคะการดื่มน้ำการกินน้ำของมันก็มีผลทำให้เกิดการเป็นนิ่วขึ้นมาได้แล้วถ้าเป็นแล้วนี่รักษาหายได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผ่าตัดได้เหมือนกับคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยปกติในคนเนี่ยที่จะเจอนิ่วเรามักจะเจอนิ่วในไตมากกว่านะครับ
อ๋อ
ซึ่งก็จะมีกระบวนการรักษาที่หลากหลายครับซึ่งน้องหมาน้องแมวก็เป็นนิ่วในไตได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะพบบ่อยที่กระเพาะปัสสาวะมากกว่าต่างจากคนเนาะ
คนละจุด อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ชนิดก็อาจจะต่างกันในคนเนี่ยจะเป็นนิ่วเป็นผลึกของแคลเซียมออกซาเลตที่ไตเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
ในน้องหมาน้องแมวเนี่ยเป็นได้ทั้งแคลเซียมออกซาเลตชนิดเดียวกันเลยกับคนแล้วก็เป็นอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าสตรูไวท์เป็นองค์ประกอบที่แตกต่างกันไม่ต้องจำชื่อก็ได้เนาะแต่เอาง่ายๆคือมันจะมีนิ่วชนิดที่ละลายได้กับละลายไม่ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ อื มๆๆๆอา ค่ะ
ซึ่งถ้าละลายได้เนี่ยใช้อาหารละลายได้แต่ว่าต้องใช้ความอดทนแล้วก็เวลานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นนิ่วที่ละลายไม่ได้เนี่ยมี2 ทางเลือกครับ
ค่ะ ค่ะ
1ก็คืออาจจะทำการรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบที่มักจะเกิดขึ้นพร้อมกับการเกิดนิ่วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พออาการดีขึ้นเนี่ยอาจจะพิจารณาการผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดก็ได้
ค่ะ
คำว่าไม่ผ่าตัดก็ได้เพราะว่าในบางกรณีครับ น้องหมาน้องแมวเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับก้อนนิ่วนั้นได้ คำว่าอยู่ร่วมไม่ได้หมายความว่าอยู่กันอย่างมีความสุขนะอาจจะกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ้างนานๆครั้งแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มีอาจจะเพราะว่ามีความเสี่ยงในการผ่าตัดที่สูงกว่าครับอย่างเช่นอายุนะครับหรือความเสี่ยงเฉาะสายพันธุ์ค่าเลือดสุขภาพอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะต้องพิจารณาว่าเราเน้นความปลอดภัยเรื่องของการวางยามากกว่าก็เลยไม่วางยา
อ๋อ
นะครับแต่ถ้า
ค่ะ
สามารถวางยาได้เนี่ยเราก็แนะนำว่าวางยาแล้วก็ผ่าแล้วกันก็เอาออกไป
อืม
ทีนี้พอออกไปแล้วครับโอกาสในการกลับมาเกิดนิ่วซ้ำเนี่ย
ค่ะ
สูงเกินครึ่งครับ
ทำไมคะ
สูงเกินครึ่งเพราะว่าโดยปกติเราก็จะนึกว่าเราเป็นใช่ไหมเหมือนเราป่วยเรากินยาแล้วก็หาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คนละกรณีกันครับคือป่วยปั๊บผ่าตัดปั๊บเอาออกไปปั๊บ แล้วถ้ามีพฤติกรรมเดิมๆกินอาหารเดิมๆไม่ได้ป้องกันการกลับมาเกิดซ้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเกิดโอกาสที่จะมีนิ่วซ้ำได้ค่อนข้างจะมากเลยครับ
อืม
เพราะว่าน้องหมายังเป็นตัวเดิมน้องแมวเป็นตัวเดิมเนาะท่อปัสสาวะเล็กเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ โอ้อันเนี้ยทางด้านของเจ้าของเนี่ยต้องรู้เลย ต้องทำความเข้าใจกันว่ามีโอกาสในการที่จะกลับมาได้
ถูกต้อง
แต่มันมีความเข้าใจผิดบางเรื่องด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอที่บอกว่านิ่วละลายได้เอง หรือว่ามีอาหารพิเศษที่จะรักษานิ่วทุกชนิด อันเนี้ยมันเป็นความเข้าใจที่มันผิดหรือมันถูกต้องหรือมันคลาดเคลื่อนอะไรยังไงคะ
มันจะถูกประมาณ 20% ครับก็คือ
อ๋อ 20%
โดยอาหารที่ผมกล่าวถึงครับ
อื
มันจะมีโอกาสที่จะละลายนิ่วชนิดสตรูไวท์ที่เป็นสตรูไวท์ทั้งก้อนเลย
ม ค่ะ
100%
อ๋อ
นะครับที่จะต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็ความอดทนอย่างมากในการ
ค่ะ อา
ละลายคือเราต้องกินอาหารปั๊บ
อืม
แล้วก็รอสักระยะหนึ่งสัก2 สัปดาห์ไปเอ็กซเรย์ว่าเล็กลงไหมทานอาหารต่อแล้วก็ดูว่าเล็กลงไหมจนกระทั่งมันหายไปหมดเลยแต่ทีเนี้ยความยากคือนิ่วหนึ่งก้อนเนี่ยสามารถเป็นองค์ประกอบของนิ่วหลายชนิด
อืม ค่ะ
อยู่ด้วยกันได้หมายความว่าแกนกลางของเขาเนี่ยครับอาจจะเป็นนิ่วชนิดที่ละลายไม่ได้ก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับดังนั้นเวลาเราให้อาหารละลายนิ่วแล้วเขาเล็กลงเนี่ยไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็นความเป็นผลที่ค่อนข้างดีแล้วกันแต่อย่าเพิ่งวางใจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บางทีเล็กลงเล็กลงจนกระทั่งไม่เล็กลงต่อไปแล้วนั่นอาจจะหมายความว่านิ่วข้างในเนี่ยเป็นนิ่วอีกชนิดหนึ่งที่ละลายไม่ได้เลยต้องใช้การผ่าตัดครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาหารละลายนิ่วเนี่ยโดยปกติเราใช้
อืม
เราเรียกว่าอาหารประกอบการรักษาโรคเนาะเป็นเฉพาะเลยที่สัตวแพทย์คุณหมอครับเป็นคนต้องเลือกแล้วก็แนะนำเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ อืม
ถ้าให้ผิดๆเนี่ย
ค่ะ
เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคอื่นได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เนาะดังนั้นก็ต้องให้คุณหมอช่วยดูแลครับ
คือ อืมก็คือหมายความว่าอาจจะมีเจ้าของบางคนที่คิดว่าอาการเนี้ยน่าจะเป็นนิ่วก็เลยไปซื้อยาไม่ไปซื้ออาหารพิเศษมารักษาเองอย่างนี้เหรอคะ
ถูกต้องครับเจอค่อนข้างจะเยอะครับแล้วก็
หรือ อ๋อค่ะ
ทำให้เกิดนิ่วซ้ำได้ด้วยอาหารที่รักษานิ่วดูซับซ้อนไหมฮะ
อื ม อาๆๆๆค่ะ
เกิดนิ่วซ้ำด้วยอาหารที่รักษานิ่วเพราะว่าอาหารรักษานิ่วโดย
เข้าใจ ค่ะ
character ของเขาเนี่ยครับ
ค่ะ
จะมีโปรตีนค่อนข้างต่ำเนาะแล้วก็จะมีโซเดียมหรือเกลือเนี่ยสูงขึ้นมานิดนึงในระดับที่ไม่อันตรายต่อร่างกายแต่ถ้าน้องเป็นโรคหัวใจหรือโรคไตเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
จะเริ่มมีความเสี่ยงและสองโรคนี้ต้องระวังนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้เป็นโรคเลยสองโรคนี้
้ ค่ะ ค่ะ
ให้อาหารตัวนี้ได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือจะมีพลังงานค่อนข้างสูง
อืม อืม ค่ะ
ที่พลังงานสูงเพราะว่าน้องจะได้กินอาหารน้อยลงหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อไอ้เจ้าตะกอนที่มันเกิดจากสารอาหารเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้เข้าไปในร่างกายน้อยหน่อย
ค่ะ
โอกาสก่อตัวของก้อนนิ่วก็จะน้อยลงครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีเนี่ยเราให้ผิดคือเราเคยให้อาหาร50กรัมเราก็จะให้50กรัม
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าอาหารเดิมพลังงานน้อยกว่าเจ้าอาหารรักษานิ่วเนี่ยเท่ากับว่าน้องได้พลังงานเยอะขึ้น
ค่ะ อาก็จะมีผล
นะครับทำให้น้องอ้วนน้องอ้วนก็จะเป็นปัจจัยในการเกิดนิ่วมันก็เลยวนเวียนมาว่าทำไมรักษาโรคนิ่วแล้วไม่หายสักทีหนึ่งนะครับ
อืม อืม อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยต้องพาไปหาสัตวแพทย์ก่อนให้วินิจฉัยก่อนเลยว่าเป็นนิ่วประเภทไหนแล้วก็ต้องรักษาแบบไหน
ใช่ครับอันนี้ถูกต้องที่สุดเลยครับหาคุณหมอดีที่สุดครับวันนี้ฟังไปแบบได้ข้อมูลคร่าวๆแต่ว่าถ้ากังวลรู้สึกน้องหมาน้องแมวที่บ้านปัสสาวะบ่อยปัสสาวะขัดหรือแม้แต่ว่าถ้าหนักขึ้นคือ
ค่ะ ค่ะ
มีสีแดงขึ้นเนาะหรือมีเลือดปนอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
พาหาคุณหมอก่อนอย่าเพิ่งเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วเช็คข้อมูล Google ChatGPT อะไรอย่าเพิ่งนะครับหาคุณหมอก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ อ๋อแปลว่าเดี๋ยวนี้คนโดยส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเลยที่ใช้วิธีการแบบนี้เหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับผมแล้วก็จริงๆข้อมูลทางออนไลน์เนี่ยมีส่วนที่เชื่อได้แล้วก็เชื่อไม่ได้เนาะแต่ว่าโดยส่วนมากเราก็จะแบบ
โอ้โฮ อา อืมๆค่ะ ค่ะ
บางทีถ้าเราไม่ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากอย่างเช่นเลี้ยงน้องหมาตัวแรกแมวตัวแรกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ง่ายเพราะว่า
อืม
บางทีอะครับแบบบางคนไปบางท่านนะครับเขาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแล้วมีประสบการณ์ก่อนหน้าเราแต่อาจจะมีความบังเอิญมีความเข้าใจผิดนิดนึงเนี่ยแล้วก็ส่งต่อกันมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความเชื่อที่ไม่เรียกว่าเรื่องจริงข้อเท็จจริงที่มันเป็นข้อถูกต้องก็มีอยู่บ้างเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงคะอะไรที่มันควรจะเชื่อหรืออะไรที่ควรต้องตั้งข้อสงสัยและอะไรต้องไปหาสัตวแพทย์ในประเด็นนี้เลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนิ่วเนี่ยค่ะ
ครับก็หลักๆเลยคือถ้าเห็
ที่จะเข้าใจผิดกันบ่อยๆค่ะ
นว่าผิดปกติอะครับ
อืมค่ะ
ผมมองว่า เราใช้อุปกรณ์เราใช้เรื่องของข้อมูลทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องประกอบแล้วดูว่าตรงกับหมาแมวเราไหม
ค่ะ
เราชั่งใจสักครึ่งครึ่งหรือสัก 30-40%ครับที่เหลือไปสอบถามคุณหมอเนี่ย
ค่ะ
จะดีที่สุดแล้วก็คุณหมอเองครับจะตรวจเลือดด้วยความที่
อืม ค่ะ
ข้อมูลบางครั้งนะครับของที่เขาโพสต์หรือคุยกันในออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ผิดหรอกฮะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เป็นน้องหมาน้องแมวคนละตัวกันดังนั้น
อา
พื้นฐานสุขภาพเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่น
ก็จะต่างกัน
ถ้าน้องหมาน้องแมวเราเนี่ยตับอ่อนไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยอะครับ
ค่ะ
เราไปให้อาหารโดยที่เราไม่ได้คำนวณไม่ได้มีการ
ค่ะ
เรียกว่าประเมินสุขภาพก่อนนะครับ
ค่ะ
อาจจะเกิดผลเสียในระยะยาวมากกว่าการที่เราไปหาคุณหมอแล้ว
อืม
มีการประเมินความเสี่ยงเรื่องของโรคอื่นๆก่อนด้วยครับ
โอ้โฮคือมันไม่ง่ายกับการที่เราจะมาตั้งถ้าเอามาวินิจฉัยเอง เพราะจริงๆแล้วมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้น
ใช่ ใช่ครับเหมือนเราเองเราก็ถ้าเราแค่ปวดหัวเล็กน้อยเราไปซื้อยากินได้แต่ถ้าเราสัก2-3
ค่ะ
วันไม่ดีขึ้น
อืม
เราเองก็ควรไปหาหมอเหมือนกันนะครับ
ค่ะอย่ารักษาเองเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไงมันง่ายสั่งยาซื้อยาจ่ายยาเองกันแต่ผลที่ตามมาเนี่ยมัน่อันตรายมากกว่าที่เราจะคาดคิด
ใช ถูกต้องไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มเลยครับ
ใช่ไม่คุ้มไม่คุ้มในระยะยาวเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วอย่างปริมาณน้ำที่สัตว์เลี้ยงได้รับในแต่ละวันน่ะมันมีผลใช่ไหมคะมันมีผลเพราะฉะนั้นจะทำยังไงคะให้เจ้าของหรือว่าเราเนี่ยรู้ได้เลยว่าแมวหรือว่าสุนัขของเราเนี่ยมันดื่มน้ำอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือว่าถ้าอย่างบางตัวเนี่ยเขาดื่มน้ำน้อยมันมีวิธีการไหมคะที่เขาจะทำให้เขาดื่มน้ำมากขึ้น
ใช่ครับ อืมคือถ้าเป็นของน้องหมาเนี่ยง่ายกว่าน้องแมวครับเพราะว่าเขากินอาหารที่เนื้ออาหารเนื้อสัมผัสอาหารเนี่ยมีความแบบเละๆเนี่ยได้แต่น้องแมวบางทีใครเป็นทาสแมวจะรู้ครับว่า
อ๋อค่ะ
เนื้อสัมผัสอาหารเปลี่ยนไปนิดนึงเขาอาจจะไม่กินก็ได้นะครับ
อืม
ทีนี้เรื่องของการเพิ่มน้ำอะครับ
ค่ะ
เราสามารถให้เป็นอาหารเปียกได้นะครับเพราะอย่างอาหารเปียกอย่างที่ผมบอกไปอาหารเม็ดเนี่ยมีน้ำสัก5-10%เนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอาหารเปียกเนี่ยจะมีน้ำสัก70-90%เลย
ค่ะ
ดังนั้นก็จะเป็นการกระตุ้นไม่สิเป็นการเพิ่มการกินน้ำให้โดยอัตโนมัติเลยครับ
อ๋อค่ะจากอาหาร
หรือแม้แต่การทำเป็นอาหารโฮมคุกที่ผ่านการคำนวณมาอย่างถูกต้อง
ค่ะ
ก็ช่วยได้
อืม
เนาะทีนี้
อืมค่ะ
เรื่องของการกินน้ำครับ โดยปกติถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวอะครับ
ค่ะ
พันธุ์เล็กๆเนี่ยต้องการน้ำสักประมาณ 200-300 cc ml นะครับต่อวัน
อืม
จริงๆมันต้องคำนวณเนาะว่าเขาต้องการน้ำกี่ซีซีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมจะบอกคุณพ่อคุณแม่น้องๆทุกเคสเลยว่าจะเลี่ยงการป้อนน้ำ
ค่ะ
เพราะว่าในปัจจุบันนะครับเราดูแลเขาใกล้ชิดมากขึ้น
อืม ค่ะ
ผมเจอหลายๆบ้านใช้วิธีการป้อนเพราะกลัวน้องทานดื่มน้ำไม่พอกัน
ค่ะ
ก็เลยมันจะเป็นการสร้างพฤติกรรมการไม่กินน้ำด้วยตัวเอง
อื
เนาะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็ป้อนใช้ไซลิงป้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม <clears throat> ค่ะ อืมค่ะ
แต่ต่างกันกับการที่เราเอาชามหรือช้อนมาไว้ใกล้หน้านะครับ
ค่ะ
คือถ้าเอาวางใกล้ๆแล้วเขาดื่มเองเนี่ยผมว่าผมยังเรียกว่ารับได้เพราะเขายังมีพฤติกรรมการดื่มเองเนาะนะครับ
อืมอา ค่ะ
ดังนั้นเลี่ยงการป้อน
ค่ะ
เพิ่มการกินน้ำด้วยอาหารเปียกหรืออาหารโฮมคุกนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ที่สำคัญที่สุดเลยอันนี้ง่ายสุดเลยคือ มีจุดวางน้ำที่เข้าถึงได้ง่ายหลายๆจุดในบ้าน
อืม ค่ะ
เนาะก็จะทำให้เขา
ง่ายๆอาค่ะ
ต่อให้ขี้เกียจนะครับก็ยัง จะได้กินน้ำอยู่เหมือนเราอะครับ
คืออย่าสปอยล์มากใช่ไหมคุณหมอ
ก็ถือว่า spoil นิดนึงแล้วกันครับแต่ว่าก็
หรือเปล่า สปอยล์ไหมคะ
<laughs> spoil นิดนึงแต่ว่าก็เป็นเพื่อสุขภาพครับเหมือนเอาอย่างนี้ครับเหมือนเรานั่งอยู่ออฟฟิศทั้งวันอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเรามีตู้กดน้ำอยู่ในห้องครัวของบริษัทแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
กับการที่เรามีขวดน้ำขวดหนึ่งที่วางอยู่ที่โต๊ะแล้วมีแก้วอะครับ
อา ค่ะ
โอกาสที่เราจะมีเทน้ำจากขวดแล้วกินน้ำดื่มน้ำเนี่ยมันก็เยอะกว่าการที่เราลุกขึ้นไปแล้วไปที่
อา อืม
ตู้แช่ นะครับดังนั้นก็เหมือนเป็นการเพิ่มโอกาสให้เขาดื่มน้ำได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นครับ
อืม ค่ะ อาแต่ว่าถ้าหากว่าเราเดินบ้างมันก็เป็นการขยับตัวบ้าง
อันนั้นดีที่สุดเลยครับถ้าหมาแมวเราขยัน
เป็นการได้ออกกำลังไปด้วย เออแม้แต่คนใช่ไหม
<laughs> ถ้าหมาแมวเราขยันใช่ครับ
เออ ต้องฝึกไม่อย่างงั้นเดี๋ยวมันจะมีไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของโรคนิ่วแต่จะมันมีอาการอย่างอื่นเข้ามาด้วยไม่เห็นตามพวกดูสุนัขพันธุ์ใหญ่ๆซึ่งเขาน่ารักมากก็เลยตามใน
ใช่ครับ
social โอ้ไม่บางตัวเป็นมะเร็งหรืออะไรซึ่งรู้สึกว่าโอ้โฮโลกปัจจุบันของเขานี่มันมากขึ้นมันน่าเป็นห่วงมากขึ้นเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับด้วยความที่หนึ่งก็คือเราดูแลเขาได้อายุยืนขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ
โอกาสที่เราจะเจอโรคแปลกๆเนาะก็จะเยอะขึ้นบางบ้านเลี้ยง
เออ
คือด้วยอายุขัยของน้องหมาครับพันธุ์ใหญ่จะอายุสั้นกว่าพันธุ์เล็กเนาะอันนี้เป็นที่
ค่ะ อ๋อ
คุณพ่อแม่ก็จะทราบอยู่แล้วว่าต้องทำใจแล้วว่าถ้าเลือกที่จะเลี้ยงพันธุ์ใหญ่เนี่ยอายุขัยก็จะสั้นกว่าดังนั้นโอกาสที่จะเลี้ยงได้สัก14-15
อาๆค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ปีพันธุ์ใหญ่เนี่ยโอ้เก่งมากแล้วครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอโรคเยอะผมก็ดูแลเคสที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อื ม อา โอ้โฮเยอะเลยใช่ไหมคะ
นะครับ
อื
ใช่ครับแล้วก็มีหลายชนิดของมะเร็งด้วยครับ
ม อื ม
อืม
อืมค่ะนี่ไงอันนี้เป็นเรื่องที่แบบต้องทำความเข้าใจมากๆจริงๆยิ่งเวลาที่เลี้ยงเดี๋ยวนี้ทุกคนจะเลี้ยงแบบเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเพราะฉะนั้นการดูแลดูแลดีมากอาหารต่างๆก็มี ถ้าจะวิวัฒนาการที่ดีมากเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะทำให้อายุยืนยาว
ใช่ครับผมถูกต้องเลยครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เอาเรื่องนิ่วก่อนเลยก็ได้ทำความเข้าใจแล้วที่ประเด็นที่สำคัญคืออย่าถาม
<chuckles>
social อย่างเดียวถามคุณหมอตัวจริงหน่อยอันเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญมาก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะค่ะ
ก็พื้นที่ขับถ่ายปัสสาวะต้องดีด้วยนะครับแล้วผมลืมพูดไปนิดนึงอย่างเช่นน้องแมวเนี่ยกระบะทรายต้องเพียงพอแล้วก็สะอาดด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนของน้องหมาเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าช่วงเย็นช่วงเช้าเราพาเดินได้เนี่ย
ค่ะ
บางท่านเขาอยู่ในหมู่บ้านนะครับก็จะมีที่แวะปัสสาวะได้
ค่ะ อา
แล้วเราก็อาจจะต้องเก็บที่ขับถ่ายให้ด้วยให้เรียบร้อยเนาะอาจจะน้ำมาล้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะได้ไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านด้วย
อาๆใช่ๆค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยเป็นการกระตุ้นให้เขาได้ปัสสาวะมากขึ้นด้วยครับก็จะลดความเสี่ยงได้
อืม คุณหมอจริงๆแล้วถามจริงๆ การที่เลี้ยงแบบปล่อยไม่ใช่ตามมีตามเกิดแต่ปล่อยอิสระดูแลแบบไม่ต้องอะไรประคบประหงมมากไม่ต้อง spoil มากเนี่ยความอายุยืนหรือความแข็งแรงมันมีความต่างกันไหมคะหรือมันไม่ต่างกันเลย
ก็จะมีความต่างจริงๆเลี้ยงระบบปิด100%เนี่ยอายุยืนกว่านะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อายุยืนกว่าเพราะโอกาสไปสัมผัสโลกเนี่ยจะน้อย
ค่ะ อื
แต่ว่าเราก็ต้องดูแลอีกแบบหนึ่งต้องดูแลอีกแบบหนึ่งเหมือน
ม อา ค่ะ
ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดทำงานอยู่กลางแดดกลางแจ้งเนี่ยเราอาจจะได้รับภูมิคุ้มกันบางอย่างที่ดีแต่เราก็จะมีความเสี่ยงบางอย่างในขณะที่ถ้าเรานั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรม
อา
ถ้าเราพฤติกรรมไม่เหมาะสม
อื
ดังนั้นทั้งสองอย่างครับทั้งเลี้ยงเปิดเลี้ยงปิดเนี่ย
ม ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นความเสี่ยงคนละด้านละกันแล้วก็ต้องมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันไป
อืม อืม
ครับ
นี่เรามี Office Syndrome สำหรับคนแล้วพวกสัตว์พวกนี้มี Home Syndrome ไหม
จริงๆก็คือเป็นโรคที่เกิดจากความการเคลื่อนไหวน้อยนี่แหละครับ
เปล่า อาค่ะ
แล้วก็บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกผิดที่ปล่อยเขาอยู่คนเดียวก็จะปรนเปรอด้วยความแบบ
อื ม อา
ให้ขนมเพิ่มแล้วกันนะแม่รู้สึกผิดจังเลยอะไรเงี้ยครับ
ชดเช ยๆ อื มค่ะ
อืม
อาก็เอาเป็นว่าได้รับรู้ได้เข้าใจแล้วล่ะนะคะก็เรียกว่าเดินทางสายกลางค่ะดีที่สุด
ถูกต้องครับและเมื่อป่วยก็ไปพบคุณหมอครับผม
ค่ะ ใช่นะคะอย่าแชตถามเพราะคำตอบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุด
ใช่ครับเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไว้ก่อน
เพราะแค่ฟัง ใช่ๆเพราะฟังที่คุณหมอบอกมาแค่นิ่วก็มีหลายประเภทแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับผม
นะคะแค่นิ่วก้อนเดียวกันก็ยังมีหลายประเภทเลย
อันนี้ถูกต้องใช่ครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะ
ยินดีมากๆครับคุณเอิร์ธครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จส100